สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่อง Kasib Gaming นะครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ ก็ในวันนี้นะครับก็ได้มีของและปืนที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็เป็นปืน SCAR-L ที่เข้ามาใหม่นะครับผมแต่เป็น SCAR-L ที่ไม่ใช่ปืนอัพ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าปกติผมจะเปิดแค่ปืนอัพใช่ไหมแต่ตัวนี้มันมีความพิเศษที่มันโคตรสวยแล้วก็ มีเอฟเฟกต์พิเศษด้วย สงสัยแล้วสิว่ามันพิเศษยังไงไปดูกัน มาในกล่องพรีเมียม PMGC นะครับผมถูกปะวะถูกแหละนี่ครับผม SCAR-L นะครับผมสวยไหมสวยเปล่านี่บอกแล้วมันสวย นี่เห็นปะ มันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ความพิเศษที่ผมพูดถึงนะครับก็คือน้องมีเอฟเฟกต์ในการยิงครับก็คือเอฟเฟกต์โจมตีนะครับผมน้องจะคล้ายๆM4 น้ำแข็งเลเวล5หรือว่าM16 กระดูกเลเวล5ครับที่เวลาที่เรายิงไปแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นตามตัวศัตรูที่เรายิงนะครับแต่ที่ผมไปดูหลายๆรีวิวมานะเหมือนน้องจะมีเอฟเฟกต์ แค่เราอ่ะ มันไม่เหมือน M4 น้ำแข็งซึ่ง M4 น้ำแข็งเวลามันมีเอฟเฟกต์อ่ะคนที่โดนยิงครับจะมีเอฟเฟกต์ติดหน้าเวลาที่โดนยิงนะ แต่ว่าไอตัวเนี้ยคนที่โดนยิงก็จะเหมือนปืนอื่นยิงปกติครับแต่ว่าเอฟเฟกต์จะมีแค่เจ้าของปืนเท่านั้นที่ เห็นว่ามันมีเอฟเฟกต์สีชมพูนะ แล้วก็ของในกล่องก็จะมีเป็นของแดง3ชิ้นครับก็จะเป็นชุด พิเศษ หมวกพิเศษ PMGC 2021 นะครับผมแล้วก็เป็น ชุด แล้วก็มี skin ของ ARK มีรถเฮ้ยรถเท่นะ ได้อยู่กระทะครับผมเครื่องบิน ก็ได้ มีร่มครับผมแล้วก็จะมีชุด นี่น่าเป็นชุดธรรมดาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มีเซ็ตหมวก อ่ะ และกล่องนี้นะครับก็จะมีการันตี3รอบครับผมซึ่งน่าจะเป็นการันตีของชมพูทั่วไปนะครับผมก็จะมี10กล่อง20กล่อง30กล่องนะครับผมและกล่องนี้ที่น่าเปิดนะครับผมเพราะว่า ปกติกล่องอื่นที่มาขายครับผมก็จะขายกันอยู่ที่กล่องละ60 UC กล่องละ100 UC บ้างแต่ว่ากล่องนี้จะอยู่ที่40 UC ครับผม10กล่องเปิดที่400 UC ครับผม ก็จะมีคูปองส่วนลดก็จะเหลือ360 UC วันนี้ผมก็เลยเติมมา กระปุกกระปิกน่ารักนะครับ 4,000 UC ก็หวังว่าจะได้สกานะครับผมว่ามาลองดูสัก100กล่องว่าสกาจะออกไหมนะครับผม ก่อนที่เราจะไปเปิดสกานะครับผมที่ถ้าใครสนใจที่จะเปิดสกานะครับแล้วกำลังหาร้านเติม UC ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับผม ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสุดคุ้มนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกม Mello Topup ครับผมร้านเติมเกม PUBG Mobile ราคาสุดคุ้มครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับแล้วทางร้านมีโปรโมชั่นอีกมากมายว่าจะเป็นเกม PUBG ROV นะครับแล้วก็ Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับและที่สำคัญนะครับผมทางร้านใช้แค่เพียงเลข UID ในการเติมนะครับบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ปลอดภัยต่อ ID มากนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถทักเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับหรือ Line @Mello Topup นะครับผมอย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับที่ Mello Topup ครับผมก็ใครที่อยากเปิด SCAR-L ก็ไปอุดหนุนกันได้อ่ะกลับมาที่การสุ่มของเรานะครับผมเพื่อการที่เราจะไม่เสียเวลานะครับเอาเป็นว่าเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับว่า ผมว่ารถน่าจะออกนะเพราะว่ามีการันตีตั้ง3รอบแต่ว่ามันมี เป็นคูปองของกล่องคลาสสิกที่อยู่ในสีชมพูเหมือนกันก็อาจมีสิทธิ์เกลือนะแต่ผมว่าอาจจะได้ลดนะแต่ว่าไม่รู้ว่าสกาจะออกไหม ปีใหม่แล้วนะคลิปก่อนก็ได้มาค่อนข้างที่จะไม่เกลือเท่าไหร่นะก็อยู่ในค่อนข้างที่โอเคคลิปนี้ก็ขอให้ของแดงออกหน่อยแล้วกันนะครับผมกลับไป10กล่องแรก เรียบร้อยฮะการันตีไม่ใช่ของสีชมพูครับการันตีเป็นของสีม่วงด้วย หยาบทีนี้ ผมเปิดข้ามไว้นะไม่ได้ลุ้นอะไรเลยเมื่อกี้อ่ะปิดข้ามก่อน การันตี ไม่ได้การันตีของสีชมพูอย่างเดียวหรอทำไมของสีม่วงอยู่ในการันตีอ่ะ หยาบทีนี้ จะเป็นคลิปที่เกลือไหมเนาะ ไปฮะ ต่อ กล่องแรกล่มมาฮะ เฮ้ย การันตีที่2เป็นกระทะนะครับผมก็ น่าจะหยาบคลิปนี้ ชิ้นส่วนคลาสสิกครับผม การันตีรอบสุดท้ายมาเป็น skin ปืนอาร์คนะครับผม หมดการันตีไปแล้วนะครับผมต่อไปคือดวงล้วนๆ มา เอ้ย โด เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะ มันไม่ใช่อย่างนี้สิที่คุยกันไว้อะ ผมว่า ผมว่าไม่ใช่แล้วที่คุยกันไม่ใช่แบบนี้แหละ โป มา เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับผมบอกว่ารถจะออกใช่ไหมขอโทษครับผมน่าจะไม่มาแล้ว ฮัลโหลสกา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 มา โอ้ ต่อ ไป ต้องมาเลย ล่มมีแล้วปะวะล่มน่าจะได้แล้ว ท่อ <laughs> ป่ะ โฟ โอ้ยเกลือจังวะ10 กล่องสุดท้ายนะครับผมเฮ้ยมันเกลือกว่าที่คิดนะเนี่ยฮัลโหล ไม่ลงได้ป่ะว่าคลิปนี้อายเขาปะ ของแดงอู้ไม่ใช่หมวกต้องเป็นสกา โอ้โห
โหยหาความรักความเมตตา หิวความ
ชุดก็ไม่ใช่เอาแค่หมวกมา ไม่คือหวังสกาฮัลโหล อกอีแป้นจะแตก โอ้ยโน โอ้ยโนโอ้ยโนโอ้ยโน อ่ะนะครับก็ 4,000 กว่า UC นะครับที่ได้วันนี้ก็ได้เป็นชุด ชุดก็ชุดออกการันตีด้วยนะประเด็นอะ แล้วก็ได้หมวกแดงมา ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย ได้ปืนอ๋อได้กระทะมานะครับผม รถก็ไม่ได้ เครื่องบินก็ไม่ออก กล่องคลาสสิก 50นี่มีตอนนี้มีกล่องคลาสสิกอยู่138กล่อง แล้วก็กล่องพรีเมียมอยู่45กล่อง อีก3วันนี้น่าจะ reset ทั้งกล่องพรีเมียมและกล่องคลาสสิกเจอกันแน่ครับผม M4 น้ำแข็งอะต้องมาดูทรงแล้ว แล้วก็ได้เป็น skin ปืนอาร์คนะครับผม ก็ ท่อได้ร่มมาด้วยนะครับผมร่มอยู่ไหน skin ร่มอยู่ไหน ตัวไหนอะตัวนี้ปะอ่ะน่าจะเป็นตัวนี้ครับผม อ่ะก็ ท่อ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ 4,000 กว่า UC นะครับผมก็มาเปิดให้ดูว่า ของมันเกลือไหมก็ สรุปแค่ข้าวครับเกลือครับผม แต่คนอื่นอาจจะไม่เกลือนะเพราะว่า ID ผมเป็น ID ที่เกลืออยู่แล้วนะครับผม ก็สำหรับใครที่เปิดนะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับว่าเปิดกี่กล่องได้หรือหมดกี่ UC นะครับผมในกลุ่มผมเห็นในกลุ่มบางคนก็หมด 8,000 บางคนก็หมด 6,000 UC นะครับบางคนไปคอมเมนต์แบบว่าหมด 80,000 ก็มีไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะครับก็ ไปลุ้นกันเอาแล้วกันว่าใครจะดวงดีหรือดวงไม่ดีนะครับแต่วันนี้ผมก็ดวงไม่ดีนะ อ่ะโอเคครับผมก็ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับผมใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมให้ถึง 1,000 Subscriber ไวๆแล้วก็อีก 3-4 วันข้างหน้านี้เจอกันแน่ครับเปิดกล่องฟรีนะครับคลาสสิกแล้วก็พรีเมียมนะครับเพราะว่าเซตของคลาสสิกกับพรีเมียมน่าจะประมาณอีก 3-4 วันน่าจะ reset ละผมน่าจะทำมาอีกคลิปหนึ่งก็เจอกัน อีก 3-4 วันเจอกันคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ